อ่ะอ่ะ อ่ะหนึ่งสองตึง อ่ะหนึ่งก็ลงมาเออ
รอคิวรอคิวรอคิว
อ่ะเรากินเรากินพี่ซันลงมา
ไปเลย
พี่ซันลงมาเออ เออเหยียบนุ่ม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 มันนุ่มบุ้มบุ้มนุ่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 ม เอ้ยเอ้ยอะไรน่ะท่าอะไรน่ะน่ะน่ะ
มาเอาก่อน
เออพี่ทัน ล้ม เออพี่ทันพี่ทันล้มเหรอลูก ใครทำ เออใครทำน้องเพชรเหรอ น้องเพชรทำ
หลบมาทางนี้
อ่ะลองพี่ซันหลบหลบพี่ซันหลบเออ
เก่งจังเลย พี่ซันก็เก่งจ้า
อึดได้บอได้บอโอ้ระวัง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  เอาเอา เงยหัวเลยเร็วเร็วเร็วแล้วถอยถอยถอย เออถอยถอยถอย เก่งเก่งเอ้ย เออนั่งนั่งนั่งอ่านั่งนั่ง เอ้ย เอ้ย ทั้งหมู่บ้านมีอยู่สามคนเนี่ยคะเด็กคะ เด็กเขาโตกันหมดแล้วค่ะ
ข้างบ้านก็คลอดลูก
อ๋อ อ่า
อ่าขึ้นไป
มีไม่มี
เยื้องเยื้องนิดนึง
โชคชัย ไปไปส่งเองบ่
ไปส่งเองไปส่ง
อ๋อ คือสิแพงเนาะค่าเรียนเนาะ เออ ในกรุงเทพมันบ่คือบ้านเฮาไหม บ้านเฮาถูกเด้
ได้
ระวังนะ <coughs> เฮ็ดดีๆอย่าสุกกันเด้อเฮ็ดดีๆค่อยๆไปค่อยๆไปอ่ะอ่ะอ่ะ โอเค มีคือกันติ <laughs> มาสว่าหันหน้ามากรุงเทพบ่ได้เป็นหวัดโลดย้ายเอื้อน ถ้าก็เป็นอากาศเย็นๆเนาะนี่เนาะ
เอาหนาวมา
เออ อ่าอ่าเห็นยังกัน เออลองตา เออ ต้นไม้ใบไม้ ต้นไม้ ต้นไม้ใบไม้โอ้ยนุ่ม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  นุ่มจังเลยนุ่มจังเลยเอาใหม่เอาใหม่เหยียบใหม่โอ้ยนุ่ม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  โอ้ยนุ่ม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 
โอ้จับดีๆนะ จับ
มัน
คัก
มันเข่าปะล่ะมัน
จับคัก
เออ
มานี่ไม่ต้องไปเดิน อย่าอย่าอย่าไต่นะอย่าขึ้นนะคะ อย่าพาน้องขึ้นนะพี่ชันเดี๋ยวน้องตกน้องยังตัวเล็กอยู่
มันมีน้ำลูกมันลื่น นี่ มันลื่นน้ำนี่ นี่มันมีน้ำตรงนี้ มันเปียกไหม เฮ้ยเปียกนี่ เฮ้ยเปียกน้ำมามากลับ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 มาเร็ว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 มันมีน้ำเขาเพิ่งรดน้ำไปโอเคโอเคมามามาข้ามมาข้ามมาฮึบหนึ่งสองสามกระโดดเอาพี่สั้นมาพี่สั้นมากระโดดฮึบเอ้ยไป ไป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  อ่ะอ่ะอ่ะโอ้ยโอ้ยสามคนโอ้ยแข็งแรงมาก โอ้ยแข็งแรงอึดอึดเออ ใช่เลย ส่องกล้องไปทางนู้นย่าส่องกล้องไปทางนู้น ว่ะ ไหน
ให้ทายดู กดตัวกล้องกันบ่ บอกกันก่อนกดกล้องกันบ่
แมนแมนกดตรงกล้อง
ระวังด้วยนะลูก
กดตรงกล้องแล้วจะขึ้นวิดีโอ <coughs> ขึ้นภาพนิ่ง มันถ้ามันขึ้นเลขหมุนแลนแลดแลดแลดก็โอเค เออนั่นแหละ ตะลุดโอ้ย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 โอ้น่ะนุ่มรุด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 